หอยชมพูนะครับมีเจ้าน้องพาวนะครับวันนี้มาพร้อมสาวสวยน้องใบตองเรานั่นเองนะครับเป็นที่คุณน้องปากขอนะครับที่บอกว่าที่คุณน้องปากขอปากของเขาจะเป็นเหมือนตะขอหรือครีมนะครับไว้เกาะเกี่ยวสิ่งของเพื่อไปทำรังนั่นเองนะครับและวันนี้เรามาดูที่น้องพาวกันว่าเขาจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จเปล่าถ้าพร้อมแล้วพาวจัด1 2 3ลุยลูกรอบสุดท้ายเราจะไหวหรือเปล่าน้องพาวครับเดี๋ยวขอดูหลักนิดนึงกับพอนิดกันว่าอยู่ใกล้กันหรือเปล่าในรอบเราหนูจะหยิบไหวหรือเปล่าในรอบสุดท้ายแล้วดิอากาศก็ร้อนเหลือเกินในรอบสุดท้ายเราจะไหวหรือเปล่าพาวจะหยิบห่วงลุงเราก็ดีแล้วน้องพาวลุงแล้วหยิบมาหนึ่งห่วงสองห่วงเลยลุงเราหรือเปล่าเรียบร้อยครับและตอนนี้เหลืออีก8ห่วงแล้วลูกดิและตอนนี้น้องพาวเราขออีก2ห่วงแล้วกันและจะลงมาหรือเปล่าเรียบร้อยและตอนนี้เหลืออีกแค่6ห่วงลูกดิและอีกห่วงเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับและ5ห่วงสุดท้ายจะไหวหรือเปล่าและตอนนี้อีก3ห่วงสุดท้ายแล้วดิเอาให้สำเร็จลูกดิหยิบมา3ห่วงหรือเปล่าโอ้2ห่วงครับและห่วงสุดท้ายเราจะลงเราหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมน้องพาวเราทำสำเร็จนั่นเองนะครับและวันนี้ก็จะขอเสียงปรบมือให้ป่อและน้องพาวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับเข้าบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับทุกท่านจะได้ถ่าย